จำหน่ายซิมแล้วก็ตู้เติมเงิน คือไปเชิญชวนให้มีการลงทุน 5,000 บาท แล้วก็ได้คืนมา 3 เท่า 15,000 บาท ลงทุน 50,000 ก็ 3 เท่าเป็น 150,000 บาท ลงทุน 5 ล้านก็จะได้ 15 ล้าน
เปิดตัวครั้งแรกของบริษัท K4 นี่ก็ยังไปเปิดตัวที่สำนักงานกสทช.เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2566 และก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในกสทช.นี่มาร่วมแสดงความยินดีด้วย
กรกฎาคม กสทช.ออกมาเตือนบริษัทหนึ่งนะครับว่าห้ามนำซิมไปทำในระบบขายตรง บริษัทนี้เอาหนังสือเนี่ยนะฮะไปชี้แจงกับกสทช.ผู้สอบข้อเท็จจริงเป็นผู้บริหารระดับสูงของกสทช.เซ็นเอกสารมาได้อย่างไร ให้บริษัทนี้เอาเอกสารเนี้ย ไประดมทุนคนต่ออีกประมาณครึ่งปีครับ
ไปหลอกพี่น้องข้าราชการบำนาญไม่ได้ดูข่าวหลงเชื่อที่บริษัท K4 แห่งนี้ทำให้ประชาชนเสียทรัพย์มากมายครับ